กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อครัวคือเก่าคือเดิมพี่น้องเพิ่มเติมก็คือตำเล็บมือนางใส่กุ้งลวกกุ้งสะดุ้งนั่นเองพี่น้องเอ้ยตำใส่น้ำปลาร้าหลายๆเผ็ดๆคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
กราบสวัสดีค่ะ เพิ่มเติมก็คือตำอีกแล้ว นัวๆ ผักเฮามีผักสลัดแล้วก็
เอาผักเด้มีหยังแน่
มังถั่วพูมักแตงพี่น้อง
สลัด ถั่วพูมักแตงเนาะพี่น้องเป็นส่วนคือเก่าพี่น้องรวมๆแล้วก็เบิ่งพี่น้อง
อ่ะ ก่อนสิไปแซ่บๆนำกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ช่องกินไปแซ่บไปในชาแนลฝากเป็นกำลังใจให้พ่อครัวกับสาวในในเด้อพี่น้อง
มามาพี่น้องจัดมันเงา
อ่ะ
ลุยเลย
หนึ่งกำลังใจคือหนึ่งแรงใจเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่ เอา
ข้าวเหนียวก็มีนะพ่อครัว
ใส่มือเลยใส่มือเลยพี่น้อง
มามาพี่น้อง
อืม
อันนี้บรรยากาศกับฝนก็จะตก
เลิกการเลิกงาน
ข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง
อากาศอันมันแรง
อืม ลืม อ่ะ ให้เจ้าที่เนี่ยเด้อพี่น้องมันคำบางใหญ่เจ้าที่มากินน้ำลูกน้ำร้านเด้อ
มามาพี่น้องมา
<laughs> หลับ มาพี่น้องมากินน้ำกันนะโอ้ ตำแบบมะนางบ่ ว่าให้น้องชายเข้ามานำพี่น้องน้องชายบอกเข้า ง่วงนอน เป็นงาน
กุ้งเด้ง
มันนี้จัดตับ มื้อนั้นแกงหน่อไม้ละ
ข้าตามไปสองมือเนาะ
จับคือเก่าน่าจะดับ อืม
มากินตามไปอย่างกิน ผักอะไรพี่น้อง แทบ
ผักกาดกรอบ
สลัดมาเหรอ
กรอบครับ <laughs> มันกรอบเนาะเดี๋ยวเอิญเอาสลัด สลัดหอม มันหอมเนาะ ผู้ใดเลิกงานก็มากินน้ำสาวในกับครัวเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บคือเก่า
ผักละลายพี่น้อง
อืม ยำกระดูก ผ่านจริงๆออก อืม แบบ หาถุง
อืมกดลงเม็ดเลยบ่ อืม
นะ ไปเผาลงเนาะอาคลิปไม่ออกครับ เผ็ดขึ้นมานั่น แซ่บๆเลยเนาะ
อืม ใหญ่เลย บ่มีแคบหมูไหมพี่น้อง
มันนี่คือมืดฝนตลอดเหรอบ่มีแดดแล้วมั้ย
เย็นอากาศเย็น เล็บมือนางมาครึ่งโล กุ้งมาโลนึง โลกว่าไหมพี่น้อง
เอาเวลานะ <laughs>
ตำใช่กัน
คันว่ากินต่ำจะกินผักหลายหลาย ยอมรับ เล็บมือนางกับหมูตีนไก่ มันจะนั่นก็นะเขาเอากระดูกนะ มันต้องมาแทะ เอาเอาขึ้นขึ้นฝนจะตก
กินอย่างอื่นคือวัฒนัดคือตำไม่หรอ กินตำแล้วคักกว่า มันชินกับตำได้
สองสไนส่วนมากก็จะตำเนาะ แกงก็ไม่ค่อย
เนี่ย เน้นตำเนาะ
นั่นมันละ แม่น เวลาอยากกินแซ่บๆก็มาช่องสไนเลยเนาะแซ่บคัก เฮ็ดเองอาหารก็เฮ็ดเองนะ อืมเป็นอ่ะมาละ ข้าวเหนียวกินแค่คำเดียวเนาะ มันคือเก่า เน้นผัก ถ้าเรากินก้อยลาบนี่จะเน้นข้าว น่าบกลัว อิ่ม
เอาพี่น้องจะรับคลิปนี้ก็ หมดพี่น้องเลยน้ำปลาร้าเครื่องเทศอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พักก็ยังกับบ่เหลือนะเนาะ
อันนี้บ่ได้จงให้ขายเด้อพี่น้อง
เอารับคลิปนี้ก็จบเป็นแค่นี้เนาะคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องชาวกินไปแซ่บไปในชาแนลฝากเป็นใจสาวในพ่อกล้วยได้อพี่น้องเด้อเอา
กลับเข้ามาสวัสดีสบายดี
ครับสวัสดีสบายดี